โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนครับผมพวกผมนะครับไซมอนนะ วันนี้เป็นช่วงหลังการทำข่าวดราม่าของผมนะครับ <laughs> พอดีว่าผมไปเจอดราม่าเกมที่มันฮาๆมานะครับ เดี๋ยวหลังที่ผมอ่านข่าวเสร็จแล้วผมจะอ่านคอมเมนต์ให้ฟังนะครับผม <laughs> มาเลยดราม่าเกม intergalactic เกม intergalactic ซึ่งเป็นเกมไซไฟที่ถูกโปรโมทจากยิ่งใหญ่ตั้งแต่เปิดตัว มีเป้าหมายสร้างประสบการณ์ใหม่ในการสำรวจอวกาศ และนำเสนอเนื้อเรื่องที่เข้มข้นจนผู้เล่นรู้สึกเหมือนอยู่ในจักรวาลแห่งนี้จริงๆครับ อย่างไรก็ตาม เมื่อเกมเปิดตัวกลับมาเจอกระแสดราม่าอย่างรุนแรง จากชุมชนของผู้เล่นที่ไม่พอใจในหลายประเด็น เดี๋ยวเรามาดูสาเหตุสำคัญของการดราม่ากันดีกว่าครับ ปัญหาของการ Optimize ที่ล้มเหลว แม้จะโฆษณาว่าใช้ Engine ระดับสูง เพื่อสร้างกราฟิกที่สมจริง แต่ตัวเกมกลับมีปัญหาในการปรับแต่งประสิทธิภาพอย่างรุนแรง ผู้เล่น พี ซี หลายคนรายงานว่าเกมกระตุกหนักแม้ใช้สเปคที่สูง ส่วนผู้เล่นคอนโซลพบปัญหาการ drop frame rate บ่อยครั้ง ส่วนเนื้อเรื่องก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าขาดความสมเหตุสมผลจนแฟนของแนวไซไฟแสดงความไม่พอใจกับการเขียนเนื้อเรื่องที่เต็มไปด้วยช่องโหว่ตัวละครหลักถูกมองว่าไม่มีพัฒนาการ ขณะที่การตัดสินใจในเกมบางส่วนดูขัดแย้งกับตรรกะ ระบบ Microtransaction ที่แพงเกินไป หนึ่งในประเด็นเดือดที่สุดก็คือระบบ Microtransaction ไอเทมตกแต่ง Crossplay ถูกตั้งราคาแพงอย่างไร้เหตุผล ผู้เล่นต้องจ่ายเงินเพิ่มเพื่อปลดล็อกส่วนเสริมที่ควรจะอยู่ในเกมหลักอยู่แล้ว เช่น เนื้อหาเกี่ยวกับดาวเคราะห์ดวงใหม่ครับ โอเค เรามาดูปฏิกิริยาในโลกออนไลน์กันดีกว่านะครับ ชุมชนใน Reddit และ Twitter เต็มไปด้วยการวิพากษ์วิจารณ์ มีการตั้ง Hashtag Fix Send to Galactic นะครับผม เพื่อต่อว่าการจัดการของผู้พัฒนา ผู้เล่นหลายคนแสดงความผิดหวัง เพราะรอเกมนี้มานานถึง ห้า ปีครับ มา เดี๋ยวเรามาดูคำตอบจากทีมพัฒนากันดีกว่านะครับ ทีมพัฒนาแถลงการยอมรับว่าตัวเกมยังไม่สมบูรณ์ และสัญญาว่าจะปล่อย patch แก้ไขในเร็วนี้อย่างไรก็ตามการตอบกลับกลับถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่มีความจริงใจ เนื่องจากปัญหาส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจในเชิงธุรกิจ เช่น Microtransaction และ ดี แอล ซี ดาวเคราะห์ดวงใหม่ครับ แค่พวกนี้มันควรจะเป็น มันควรจะอยู่ในเกมหรือเปล่า ทำไมต้องแบบซื้อ ดี แอล ซี มาเสริม หั่นเป็นเป็นผักเลยให้ตายเถอะ อ่ะ โอเคหมดละ ต่อไปครับผมผลกระทบต่ออนาคตของเกม Intergalactic Intergalactic ต้องดิ้นรนอย่างหนักเพื่อฟื้นฟูชื่อเสียง มีข่าวลือว่าผู้พัฒนาอาจสูญเสียผู้จัดจำหน่ายรายใหญ่ หากปัญหาไม่ได้รับการแก้ไขอย่างรวดเร็ว บทสรุปนะครับ ดราม่าเกม intergalactic สะท้อนเห็นถึงความคาดหวังของผู้เล่นในปัจจุบันที่สูงขึ้นทางด้านคุณภาพ และวิธีการปฏิบัติตัวต่อชุมชน และเกมเมอร์นะครับ การกอบกู้สถานการณ์ครั้งนี้เป็นบทเรียนที่สำคัญในการพัฒนาของอุตสาหกรรมในวงการเกมโดยรวมครับ มาเรามาดูตัวอย่างเกมนะผมของ intergalactic นะผมที่ทาง PlayStation นะผมได้โพสต์ไว้เมื่อห้าวันที่แล้วนะผมยอดวิวประมาณ หนึ่งจุดแปด ล้านครั้งนะครับ กับคนกดไลค์ เก้าหมื่นหนึ่งพัน นะผม แต่ว่า dislike ไม่รู้นะครับว่า <laughs> <laughs> ว่ากี่คนนะครับเพราะเขาไม่บอกนะ มาดู <laughs> ตัวอย่างกันดีกว่าเนาะ ภาษาอะไรนี้ ภาษาเอเลี่ยนเหรอโอเคมา อืม ฮะ ยานปอร์เช่เหรอ เฮ้ย เฮ้ยใช่ปะใช่ปะเมื่อกี้ผมผมเห็นถูกปะ เมื่อกี้นี้ยานปอร์เช่ใช่ไหม โกทำไมอ่ะ
<sighs> Jordan?
Tell me something good.
Well, you're right, it checks out. He's hiding out around the Symperia moon.
Excellent.
How is that excellent? He's next to fucking Symperia. No one has left that planet in over six hundred years. Anyone who even flies close to it is never heard from again.
Superstitions.
No, no, no. Superstitions are the crazy rumors about what happened on that planet. These, these are facts.
You worry too much.
You know what? I worry just the right amount. I say we wait for him to leave, or how about we find a new lead? He's not worth it. I'm wasting my time, aren't I?
Can you please claim him? I don't need another hunter swooping in.
Who is swooping? No one is crazy enough to go there.
He clearly is.
He is clearly desperate.
And so am I, so claim him or I will find another agent.
Anyone else will deal with your fucking shit. Okay, all right, you know what? There, you're the boss.
Thank you.
Listen, kid. I'll see you on the other side.
เจ็ดสองศูนย์สองเหรอเปิดเพลงเหรอ อ๋อ อ ยานปอร์เช่ใช่ไหม เห็นจริงปะเนี่ย ปอร์เช่ เอาจริงดิ อ๋อ โอเคผม จบอ่าตัวอย่างเกมแล้วนะผมไปเราดูคอมเมนต์กันดีกว่านะครับคอมเมนต์ฮาๆนะปั่นๆนะผม <laughs> พวกเขาพยายามขายผมเป็น ดี แอล ซี แยกต่างหาก <laughs> ขายผมเป็น ดี แอล ซี แยกนะครับ <laughs> อย่างฮาเลยอ่ะดูต่อกับคอมเมนต์ดีกว่า <laughs> ดูดิครับ <laughs> มีมีอีโมจิร้องไห้เลยนะ อืมใช่แล้ว มันอยู่ในแท็ก ดี แอล ซี หลังจากการเปลี่ยนผ่าน <laughs> อืม ให้ตายเถอะ หวังว่าเขาจะขายหน้ากากอนามัยด้วย เพราะว่าหน้าหน้าอะไร โอเคอะพอดีกว่า ไปอีกคอมเมนต์ต่อดีกว่าดีกว่านะผม ตัวที่สองของชั่วโมงที่แล้วคือ อ๋อ มันเก่ามากแล้ว เราต้องการการ remaster <laughs> โอเค อันนี้คอมเมนต์คอมเมนต์ดีๆนะครับ เราไปคอมเมนต์ต่อไปดีกว่าแล้วผม เกมนี้จะทำเงินล้านล้านได้ <laughs> ดูต่อไปดีกว่านะผม สองดอลลาร์สำหรับ <laughs> สำหรับอ่า คอนคอนดีเลียนนะผม <laughs> อีกคอมเมนต์ตอบว่า รับยาช่องสามนะ แปลไทยนะผม <laughs> เกมนี้เหมาะกับคุณ เงื่อนไขของคุณเป็นที่ยอมรับนะ ฉันสามารถเล่นเป็นตัวละครจากอนิเมะเบื้องหลังแทนได้ไหม อนิเมะเบื้องหลังครับ ตัวละครหลักกำลังจะร่วมหลุมศพด้วยความสามัคคี <laughs> ฉันรู้สึกเหมือนวิลสมิธจะตบหน้าฉัน ที่ฉันล้อเลียนเธอ <laughs> วัดวัดวิลสมิธก็มานะผม คุณสามารถบอกได้เลยว่าสิ่งนี้เนี่ย เริ่มการผลิตในปี สองพันยี่สิบ เราต้องสอนบทเรียนนี้แก่กี่เจ้ากี่ครั้งกันแน่เนี่ย หมายถึงการไม่ซื้อเกมนะผม เหมือนคอนคอร์ดใช่ไหม ฉันเจ๋งมากดูสิ ฉันจิบเครื่องดื่มนี้อย่างไร What? เกมสุดท้ายจากเรา <laughs> เกม เกมสุดท้ายจากเรานะครับ <laughs> ฉันไม่ชอบตัวละครผู้หญิงเกมหลักในเกมนี้เลย นั่นหมายความว่าคุณปกติทำดีมาก สุดท้ายแล้วพวกเขาพวกเขา เชเทม <laughs> เลสออฟเชเทมนม โอ้ย พวกเขาพวกเขานะครับ อืม <laughs> เค สุดยอดไปเลย <laughs> คอนคอร์ดสอง ถึงเวลา คอนคอร์ดแล้วนะครับ <laughs> คอนคอร์ดสองก็มาว่ะ คอนคอร์ดยากขึ้นนะครับ อืม ใช่แล้ว แกไปสู้กับพวกที่ปิชาธิปไตย ปิตาธิปไตย ในขณะที่พวกเราสนุกไปกับสิ่งที่เขาทำขึ้นมา ถ้าเห็นด้วยนะตั้งแต่ก่อนที่มันจะเจ๊งน่ะยอดเยี่ยมเลย <laughs> โอเค เอาแค่นี้ก่อนนะผม <laughs> เพราะว่ามันมีบางคำที่มันหยาบคายนะครับ โอเคครับผม ถ้าทุกคนชอบคลิปของไซมอนนะผม ถ้าคนชอบการอ่านคอมเมนต์นะผม <laughs> อย่าลืมกดติดตามไซมอนด้วยล่ะ ขอค่าตั๋วคนละหนึ่งซับก็พอแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ พรุ่งนี้น่าลงอ่าเกมโลน่านะ ปุยปุยเหมียว